เคยเป็นกันไหมคะ อยู่ดีๆก็นึกอยากจะกินอาหารในอดีต หรืออาหารที่เคยกินอยู่ตอนสมัยอยู่โรงเรียนประมาณนั้น แล้วเมนูนั้นก็คือซี่โครงไก่ทอดพริกแกง เป็นอาหารที่ซื้อกินอยู่ประจำหน้าโรงเรียนจำได้ตอนนั้นเขาขายชิ้นละ 1 บาทนะ พิมพ์ซื้อกินได้ทุกวันแบบไม่มีเบื่อเลยค่ะ พอดีพิมพ์มีซี่โครงไก่ที่เหลืออยู่ในช่องฟรีซเยอะมาก พิมพ์ชอบซื้อไก่จากมาร์เก็ตมาเป็นตัวนะคะ ก็แล่เอาเนื้อเก็บไว้ ส่วนซี่โครงก็จะเก็บไว้ต่างหาก เอาไว้ทำซุป เอาไปทำก๋วยเตี๋ยวให้น้องซีเจอะไรประมาณนี้ แล้ววันนี้ก็เอามาทำเมนูนี้ละค่ะนำซี่โครงไก่มาล้างแล้วก็สับเป็นชิ้นๆ แล้วก็ปรุงรสทั่วไปเลยค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกแกงนั่นเองล่ะค่ะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันดีๆนะคะ จากนั้นพิมพ์ก็ใส่ใบมะกรูดซอยแล้วก็แป้งทอดกรอบ ตามด้วยน้ำเย็นจัดอีกสักเล็กน้อยค่ะคลุกเคล้าให้ทั่วถึงนะคะ เมนูนี้พิมพ์จะไม่หมักไก่ก่อนนะ เพราะว่าความนัวมันอยู่ในตัวแป้งที่เรากำลังหมักอยู่นี่แหละค่ะ ได้ตัวแป้งประมาณนี้แหละค่ะ พิมพ์จะไม่ทำแบบแป้งหนามากนะ จากนั้นก็เอาซี่โครงไก่เรามาทอดได้เลย พิมพ์ใช้ไฟกลางนะคะ ทอดไปได้สักพักได้กลิ่นหอมของพริกแกงแล้วก็ใบมะกรูดตลบขึ้นมาทันที แล้ววันนี้จะกินคู่กับตำแตงเผ็ดๆนะคะ ทุกคนจำได้ว่าเมนูนี้เป็นเมนูโปรดสมัยพิมพ์ที่อยู่โรงเรียนเลยนะคะ ก่อนจะไปโรงเรียนแม่ก็จะให้ตังค์ทิ้งไว้แล้วก็ไปซื้อซี่โครงไก่ทอดแบบนี้แหละค่ะมากินก่อนไปโรงเรียนแล้วคนที่เขาทอดเขาก็ใช้ไฟอ่อนมากแล้วพิมพ์ก็ยืนรอตั้งนาน เชื่อไหมคะทุกคนพิมพ์ได้บ้างไม่ได้บ้างนะไปซื้อบางวันนะบางวันพิมพ์ก็พูดไม่ทันเขาพิมพ์ก็แย่งไม่ทันเขาด้วยกลับมามือเปล่าก็มีบางทีก็มีคนมาทีหลังแล้วก็มาแซงคิวพิมพ์ด้วยแหละยอมรับเลยว่าตอนเป็นเด็กนะเป็นเด็กที่ขี้อายมากไม่ค่อยกล้าแสดงออกสักเท่าไหร่บางทีกลับมาไม่ได้ไก่ทอดร้องไห้กลับบ้านมาก็มีแล้วคนที่ทำไก่ทอดขายนี่เขาก็เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านนะคะ ทุกคนในสมัยนั้นนะเขาขายชิ้นละ1 บาทนะแล้วนักเรียนก็จะไปอ้อกันซื้อตั้งแต่เช้าเลยค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นสาเหตุที่พิมพ์ได้บ้างไม่ได้บ้างทั้งๆที่ไปเป็นคิวเป็นคนแรกได้คนที่โหลก็ยังมีเลย จากวันนั้นถึงวันนี้ก็นานมากโขแล้วนะทุกคนนึกยังไงถึงอยากจะกินเมนูนี้ขึ้นมาทันทีซะงั้น ก็เลยลองทำดูรสชาติมันจะเหมือนเมียผู้ใหญ่บ้านคนนั้นทำหรือเปล่า แต่กลิ่นนี่สิขอบอกว่าใช่เลยนะคะซี่โครงไก่ทอดพริกแกงครั้งแรกของพิมพ์ก็เสร็จแล้วนะคะ จัดใส่จานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันค่ะ หน้าตาก็พอได้ใช่ไหมทุกคนไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเขากินแบบนี้หน้าตาสีประมาณนี้หรือเปล่าคะแต่ที่แน่ๆหอมมากเลยค่ะหอมกลิ่นพริกแกงแล้วก็ใบมะกรูดและรสชาติวันนี้โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งเมนูโปรดในอดีตสมัยตอนเป็นเด็กนักเรียนนะคะ วันนี้ก็ได้ทำกินเองกับมือแล้วค่ะ